อาเซียนวิจารณ์ยับทัพช้างศึกทีมชาติไทยคุมอารมณ์ไม่อยู่อย่างหนักทำให้พ่ายอินโดรอบชิงซีเกมด้านโค้ชหระเดือดลูกสองส่วนอนาคตให้ผู้ใหญ่ตัดสินใจเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้เก็บตกควันหลงของทีมชาติไทยกันหน่อยแต่ช่วงแรกนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กราโนล่าบาพัทนะครับที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่มห้ากรัมเพียงแค่เจ็ดสิบแคลเท่านั้นนะครับมีสองรสชาติให้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรสคุกกี้แอนด์ครีมในราคาเพียงแค่สิบสองบาทซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับคลิปนี้ไม่รอช้านะไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับไปเก็บตกควันหลงของทีมชาติไทยในการแข่งขันรอบชิงของศึกฟุตบอลซีเกมกันหน่อยนะครับที่เราพบกับอินโดนีเซียนะซึ่งปรากฏว่าเกมนี้นะครับทัพช้างศึกทีมชาติไทยเนี่ยแพ้อินโดนีเซียไปด้วยสกอร์สองประตูต่อห้าก็ทำให้ทำได้เพียงคว้าเหรียญเงินไปครองนะครับไอเรื่องของความพ่ายแพ้เนี่ยสำหรับฟุตบอลเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ทัพช้างศึกของเราโดนวิจารณ์ค่อนข้างหนักอย่างมากในตอนนี้คือเรื่องของการควบคุมอารมณ์นะครับเพราะว่าในเกมเจอกับอินโดนีเซียเนี่ยมันมีจังหวะปัญหาจังหวะดราม่าออกอาวุธสาวหมัดใส่กันหนักพอสมควรเลยนะครับในช่วงต่อเวลาพิเศษ โดยเฉพาะสตาฟโค้ชทีมชาติไทยที่ภาพออกมาเนี่ยไปซัดกับสตาฟของอินโดนีเซียผู้รักษาประตูของไทยโอ้โหวิ่งเข้ามาเล่นนอกเกมจนโดนใบแดงแล้วก็เกมนี้ทัพช้างศึกของเราเนี่ยเหลือผู้เล่นแค่เจ็ดคนในสนามเท่านั้นนะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าโอ้โหภาพที่ออกมาตรงนี้เนี่ยมันทำให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยจากตอนแรกนะครับเราถูกมองในแง่ดีตลอดในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการควบคุมเกมต่างๆแต่ตอนนี้เนี่ยอาเซียนมองทีมชาติไทยอีกแบบแล้วนะครับหลังจากได้เห็นพฤติกรรมของทีมชาติไทยชุดซีเกม วิจารณ์หนักคือเรื่องของการควบคุมอารมณ์ที่เขาค่อนข้างเหลือเชื่อว่าทำไมทัพช้างศึกถึงตะบะแตกได้ขนาดนี้นะครับถึงขั้นออกไม้ออกมือเป็นสิ่งที่เขาไม่เชื่อว่าทีมชาติไทยจะทำแต่สุดท้ายมันเกิดขึ้นเขาก็เรียกได้ว่าวิจารณ์ค่อนข้างเดือดนะครับทั่วอาเซียนเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าฟุตบอลซีเกมรอบชิงชนะเลิศเนี่ยมันถ่ายทอดสดให้ดูไปทั่วอาเซียนทั่วเอเชียและยิ่งในช่อง YouTube เนี่ยผมมาอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ช่อง YouTube เวียดนามอ่ะคนดูเป็นล้านเกือบสองล้านตอนไลฟ์สดคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นภาพลักษณ์ที่เสียไปเนี่ยโอ้โหมันค่อนข้างเสียหายสำหรับวงการฟุตบอลไทยอย่างมากนะครับก็หวังว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วก็น้องๆนักฟุตบอลทีมชาติไทยทีมสตาฟโค้ชเนี่ย จะเอาบทเรียนตรงนี้ไปแก้ไขเลยนะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับมันเป็นภาพที่ไม่ดีจริงๆนะก็ฝากทุกฝ่ายช่วยกันด้วยนะครับเพราะสุดท้ายแล้วการแข่งขันกีฬาการควบคุมสติการควบคุมอารมณ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่นักกีฬาหรือทีมงานสตาฟโค้ชต้องทำให้ได้เป็นอันดับแรกเลยนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าการแข่งขันกีฬามันคือสปิริตอะ ถ้าเราไปตะบะแตกแบบนี้มันไม่ดีครับอย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นภาพจำของวงการฟุตบอลไทยไปซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นมานานแล้วนะ เออก็น่าเสียดายจริงๆนะครับฝากทุกคนช่วยกันแก้ไขเอาบทเรียนครั้งใหญ่ตรงนี้มาปรับปรุงโดยด่วนนะครับแล้วก็หลังจากที่ทีมชาติไทยเราพลาดไม่ได้เหรียญทองในซีเกมหนนี้เนี่ยเท่ากับว่า ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยพลาดเหรียญทองซีเกมเป็นสมัยที่สามติดต่อกันนะครับทีมชาติไทยได้แชมป์ครั้งล่าสุดเนี่ยคือปี สองพันสิบเจ็ด ในยุคของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นสถิติที่ที่เราไม่เคยได้ เหรียญทอง นานติดต่อกันสามสมัยนะเออ อย่างที่บอกว่าคือเรื่องของเหรียญนะมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่เรื่องของภาพลักษณ์ที่มันออกมาจังหวะดราม่าเนี่ยมันเสียหายจริงๆนะครับ หลังจบเกมกันหน่อยบรรดาผู้เล่นทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับออกมาขอโทษนะทรงชัยทองฉ่ำชาญณรงค์พรหมศรีแก้วลีออนเจมส์แล้วก็นักเตะทุกคนขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ขอโทษที่ไม่สามารถคว้าเหรียญทองให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยได้นะอ่ะก็สู้ต่อไปส่วนโค้ชหลานะครับก็บอกว่าต้องขอโทษแฟนบอลและผู้สนับสนุนทุกท่านที่ทีมชาติไทยก้าวไปไม่ถึงเป้าหมายน้องๆก็สู้ได้ดีทำดีจนทำให้สามารถกลับมาได้แต่ก็ทำได้ไม่สุดและก็มีหลายปัจจัยที่เข้ามาต้องยอมแล้วว่าสถานการณ์ตอนนั้นก็ทำได้ไม่ดีด้วยยิ่งเวลาเดินเรายิ่งเสียเปรียบขึ้นเรื่อยๆเราต้องไปแก้ไขถือเป็นบทเรียนสำคัญทั้งตัวเขาเองและน้องๆด้วยโค้ชหละยังกล่าวถึงจุดเปลี่ยนเขาบอกว่าจริงๆแล้วจุดเปลี่ยนของเราในเกมนี้คือลูกที่สามที่ลงไปแล้วเสียประตูทันทีแต่ก็คิดว่าจะกลับมาได้แต่ทว่ากลับมาโดนใบแดงอีกทำให้ตัวเล่นน้อยกว่าก่อนหน้านี้โดนนำอยู่สองต่อศูนย์เราก็เร่งและใช้พลังงานค่อนข้างเยอะแล้วก็กลับมาพอมาช่วงต่อเวลาเราเสียประตูง่ายไปนิดนึงต้องยอมแล้วว่าเสียง่ายและมันโดนใบแดงตรงนี้มันสำคัญ แม้แต่ลูกที่เสียลูกที่สองเนี่ยโค้ชหละพูดแบบเดือดเลยนะครับเขาบอกว่ามันเป็นสปิริตของฟุตบอลโอเคมันอาจจะได้ประตูมันไม่ผิดกติกาจริงๆเนี่ยเขาติดใจลูกนั้นมากคือตัวเขาเจ็บเราครองบอลกรรมการให้บอลฝั่งคู่ต่อสู้เตะมาแล้วเขาเจตนาเล่นชัดเจน ถ้าเขาเตะมาแล้วลูกเข้าประตูเราก็เสียประตูอยู่ดีเขามองเรื่องสปิริตเสียใจนะสำหรับคนทำทีมเป็นโค้ช จะโดนยิง เจ็ดแปด ลูกเขาไม่ได้ซีเรียสหรอกเขาเสียใจลูกนี้แหละเรื่องอื่นเป็นเรื่องระหว่างเกมและการเปลี่ยนแปลงระหว่างเกมมากกว่านะครับ โค้ชหระยังพูดถึงเหตุการณ์ดราม่าที่ใส่กันยับไทยอินโดเขาบอกว่าคือมันเป็นอารมณ์ร่วมของเกมทั้งสองฝ่ายต่างดีใจแต่ทีมชาติไทยต้องควบคุมตัวเองให้อยู่และเราก็ไม่สามารถเข้าไปห้ามได้ทุกคนในเวลาเดียวกันแต่สุดท้ายก็จบกันด้วยดีหลังจบเกมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในระหว่างเกมอาจจะมีปะทะกันแต่พอจบเกมทุกอย่างก็จบ ส่วนอนาคตหลังจากนี้ของโค้ชหระนะครับโค้ชหลายสัมภาษณ์ก็บอกว่าอนาคตของตัวเขาก็ขึ้นอยู่ที่ผู้ใหญ่เพราะว่าเขาในทำงานอย่างเต็มที่และมีหลายปัจจัยค่อนข้างเยอะเกมมันแทบไม่ใช่เกมฟุตบอลเพราะมันเหลือนักเตะค่อนข้างน้อยลงโดนสองเหลืองสองใบแดงโดนแดงจนเหมือนเป็นเกม small size ในสนามที่เราเหลือเจ็ดคน ส่วนเรื่องโซเชียลมีเดียที่มีการโพสต์ก่อนเกมเนี่ยของนักเตะบางคนใช่ไหม โค้ชหระบอกว่าจริงๆแล้วความรู้สึกนั้นเป็นความรู้สึกส่วนตัวก็ไม่ได้มีผลต่อคนอื่นนักหรอกเขามองว่าทุกคนทำเพื่อทีมแต่เขายังไม่โตและคงยังไม่รอบคอบในการใช้คำอันนี้นี่จะหมายถึงโจนาธานเข็มดีนะครับเออนี่เป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชหระอิสระศรีทโลนะ ก็หลังจากนั้นก็มีประเด็นออกมานะครับหลังจากมีเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างทีมชาติไทยกับอินโดในรอบชิงซีเกมเนี่ยล่าสุดนะครับทางฝั่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย เขาเตรียมที่จะดำเนินนะครับการตั้งคณะกรรมการสอบสวนผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเพื่อให้ทราบข้อเท็จจริงโดยเร่งด่วนนะครับและจะมีบทลงโทษเด็ดขาด โดยไม่มีการปกป้องบุคลากรที่ได้กระทำความเสียหายจากเหตุการณ์นี้ซึ่งกระบวนการดังกล่าวเนี่ยจะเริ่มทันทีนะครับเมื่อเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยสำหรับทีมชาติไทยชุดซีเกมนะครับ นอกจากนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยเขายังบอกว่าขอแสดงความเสียใจกับแฟนบอลชาวไทยคนไทยผู้มีเกี่ยวข้องและได้รับผลกระทบต่อเหตุการณ์นี้อย่างสูงและจะทำหนังสือขอโทษอย่างเป็นทางการกับองค์กรอื่นๆที่ได้รับผลกระทบกับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับแล้วก็ยินดีที่จะน้อมรับทุกคำเสนอเพื่อนำมาปรับปรุงการทำหน้าที่และไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกนะครับนี่ก็เป็นเอฟเฟกต์นะจากทางฝั่งสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับที่ที่ออกมาเปิดเผยนะ นอกจากนี้เนี่ย ทางฝั่งของพี่ตองกวินนะพี่ตองกวินพูดได้ดีนะเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะครับพี่ตองก็บอกว่า เขาเนี่ยในฐานะนักบอลทีมชาติและบุคลากรคนหนึ่งของวงการฟุตบอลไทยให้ความเห็นถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ถ้ากระทบใครขออภัยด้วย การควบคุมอารมณ์และการแสดงออกอย่างมีวุฒิภาวะถือว่าเป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่บุคลากรฟุตบอลควรมีเพราะความหมายของพวกเราคือทีมพวกเราไปในนามทีมชาติไทยเป็นตัวแทนที่ภาคภูมิใจของคนไทยที่พวกเขารอชื่นชมไม่ได้ในมิติของการแพ้ชนะเท่านั้นแต่ยังรวมถึงเป็นการตัวอย่างที่ดี และที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือการที่มีคนมาดูนั่นคือเขาให้เกียรติเรา เขาว่าฟุตบอลเป็นอาชีพที่มีเกียรติเป็นอาชีพที่ถือว่าเป็นตัวอย่างของเยาวชนและเป็นสื่อกลางที่ใช้ขับเคลื่อนสังคมขอให้วันนี้เป็นบทเรียนให้ปรับปรุงและขอให้ไม่เกิดขึ้นอีกครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของพี่ตองกวินนะครับเออดีนะพี่ตองพูดดีแนะนำดีมากนะครับเออก็หวังว่าจะแก้ไขกันนะอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับน้องๆที่ที่ทำผิดไปในเกมเจอกับทางฝั่งของอินโดในรอบชิงเนี่ยก็ต่างออกมาโพสต์เสียใจแล้วขอโทษแฟนบอลนะทรงชัยทองฉ่ำ แล้วก็มีในส่วนของโสพลวิทย์ประตูแล้วก็มีฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ชันณรงค์ที่รู้สึก ผิดแล้วก็รู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถคว้าเหรียญทองกลับไปยังประเทศไทยได้นะครับก็เรียกได้ว่าออกมาขอโทษกันอ่ะ ก็เป็นบทเรียนที่ดีอย่างที่ผมพูดไปเสมอนะครับส่วนอนาคตของโค้ชหละอย่างหลังที่ก่อนหน้านี้โค้ชหละก็พูดไปแล้วนะครับว่าให้สมาคมเป็นคนตัดสินใจล่าสุดเนี่ยทางฝั่งบิ๊กหยิมนะครับยุทธนายิมการุณเนี่ยผู้จัดการทีมก็บอกว่า โค้ชหละจะได้คุมทีมต่อแน่นอนในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม ในช่วงเดือนกันยายนโค้ชหละต้องทำต่อนะครับเขามองว่านัดซีเกมรอบชิงเนี่ยมันก็เป็นอุบัติเหตุทางฟุตบอลเพราะว่าถ้าดูฟอร์มจริงๆเนี่ยทีมชาติไทยยังไม่แพ้ใครเลยในซีเกมนะครับนี่เป็นบิ๊กยิมนะส่วนเรื่องของโจนาธานเข็มดีโจนาธานเนี่ยหลังจบเกมนี้เขาประกาศอำลาทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับเจ้าตัวได้โพสต์เลยนะในฐานะนักบอลทีมชาติและบุคลากร โดยโจนาธานเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้เป็นเกมสุดท้ายของเขาสำหรับทีมชาติไทย ผมต้องการที่จะพักอาจจะ สองถึงสาม ปีหรืออาจจะไม่เล่นให้ทีมชาติไทยอีกเลยก็ยังไม่รู้และจะไม่เล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่เขาบอกว่าเป็นเหตุผลส่วนตัวต้องการที่จะวางโฟกัสของเขาในลีกและสโมสรต้องการ ที่จะทำผลงานให้ดีเมื่อเขาไม่เล่นให้ทีมชาติไทยเนี่ย passion หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนรู้ต้องการชนะทุกเกมทำให้แฟนบอลมีความสุขแต่มันทำให้ผมเสียโฟกัสไปเพราะเวลามาทีมชาติผมต้องโฟกัสทั้งหมดลงไปหวังว่าจะได้กลับมาทุกครั้งที่ลงสนามภูมิใจกับทีมชาติไทยไม่ว่าจะแพ้ชนะเขาภูมิใจอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของโจนาธานเข็มดีก็คือขอเลิกเล่นทีมชาติไทยขอไปโฟกัสในลีกกับสโมสรนะครับอ่ะประมาณนี้ละกันนี่เป็นเก็บตกควันหลงในเกมดราม่านะครับที่ทีมชาติไทยเจอกับอินโดนีเซียครับก็จบลงไปแล้วซีเกมอาจจะผิดหวังแต่ก็มีประสบการณ์ที่ต้องเรียนรู้จริงๆครับ นักเตะหลายคนต้องต้องเรียนรู้จากสิ่งนี้เลยรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชทีมชาติไทยการควบคุมอารมณ์สำคัญนะครับ คือสิ่งนี้อย่าเกิดขึ้นอีกแล้วกันนะก็ฝากทุกฝ่ายช่วยกันด้วยนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน channel ต้องซุยนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับจังหวะดราม่าที่เกิดขึ้นและคิดว่าน้องๆเหล่านี้เนี่ยควรต้องไปปรับปรุงในจุดไหนบ้างให้มันดีขึ้นลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยคงจะเสียใจกับภาพเหตุการณ์จังหวะดราม่าที่มันเกิดขึ้นมาเพราะเราก็ไม่คาดคิดหรอกว่าฟุตบอลของฟุตบอลไทยจะยังคงมีเรื่องแบบนี้อีกนะครับก็ หวังว่าทุกฝ่ายจะช่วยกันและแก้ไขไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับอย่างเกรเน่กาโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่มห้ากรัมเพียงแค่เจ็ดสิบแคลเท่านั้นนะครับมีสองรสชาติได้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรสคุกกี้แอนด์ครีมในราคาเพียงแค่สิบสองบาทซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับนอกจากนี้นะครับยังมีของพรีเมียมคอลเลคชันใหม่นะครับเป็นหมอนรองคอพี่กล้องและแก้วน้องสุดคิวนะครับรับฟรีไปเลยเพียงซื้อสินค้าเกนเน่ครบสามร้อยบาทนำใบเสร็จมาแลกได้ทางเพจเกรนเน่สแน็คนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะโอ้โหจัดหนักจัดเต็มละ เกือบสิบกว่านาทีด้วยกันนะครับเอาคุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆคิดเห็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวผมจะไล่อ่านคอมเมนต์แล้วก็ที่สำคัญกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคลิปนี้ไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ